You don't play that siren, yeah?
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับสาวอุดรคือเก่าสาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่ามื้อนี้สาวอุดรสิพามาหยังวะติมื้อนี้หนูสิพามาเฮ็ดก้อยหูหมูกินเมื่อยเมื่อยเว้าอีหลีก็เว้าซะมื้อนี้หรือเพิ่งเลิกงานมาแหมเมื่อยคักเมื่อยแหน่เลิกงานสองทุ่มครึ่ง ดูอันต้มหูหมูไว้เรียบร้อยแล้วหนูสิให้เบิ่งเด้อ เอาสิให้เบิ่ง ต้มหูหมู ต้มหูหมูใส่อัน ใส่ ใบบักกูดใส่ใบบักกูดแล้วก็ใส่ตะไคร้หนูต้มใบบักกูดแล้วก็ใส่ตะไคร้ บัดนี้เครื่องปรุงหนูมีหยังแหน่คือเก่าหั่นล่ะเครื่องปรุงเครื่องก้อยเครื่องลาบหั่นล่ะก็มีบักนาวก็มี ต้นหอมมีหอมแดงซอยแล้วก็มีใบสะระแหน่ใบอัน หอมป้อมธรรมดาหนูเบิ่งอันนี้หนูสิเย็นมันออกก่อนเย็นน้ำมันออกก่อน มันนี่มันสิเป็นจังซี่หนูต้ม เครื่องมันเรียบร้อยแล้วเบิ่งหอนห่วยห่วยเครื่องอันเครื่องอิหยังเขาเจ้าเอิ้นแหมแบบเครื่องอัน เขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดก่อน เครื่องไข่มันนะเครื่องไข่มันแบบว่าบ่อันบ่ให้มันคาวบ่ให้มันมีกลิ่นน่ะแหมค่ะ นี่พริกผงใส่พริกผง ใส่ไปจักหน่อย พริกผง ข้าวคั่วคือเก่าหั่นล่ะโอ๊ยจะเป็นเมื่อยนี่เมื่อยแห้งนี่ เมื่อยกระดอกอะเดีย ผงนัว ผงนัว น้ำปลา กะเอาเด้อผู้ใดสิกินบ่เค็มบ่เค็มปลาแดก บักนาวบีบ หนูเพิ่งหิวข้าวเพิ่งเมื่อยคักเด้นี่ ใส่ลงไปหมดเลยแล้วอันเครื่องมันน่ะมันก็หอมแหมมันเป็นสมุนไพรแหม มา can you hand me the plate please? Big one though. Then <laughs> อันนี้หอมเทลงไปเลยจ้ะโอ้บ่ต้องบ่ต้อง Honey, no worry, no worry. What? Oh, that's not. This trash. ก็เป็นแสบค่ะล่ะได้กินคือว่ามันอันข้อหมูย่างเนี่ยเลย แสบขนาด หนูหิวเข่าค่ะหิวเข่าเนี่ย เรียบร้อย หูหมู หูอันลาบหูหมูค่ะ มาเด้อมากินกับหนูบัดหนูสิพามากินละยายหมอมาก่อนเจมขึ้นเมื่อนั้นเพื่อนแล้วก็สุกี้สุกี้ what you doing? สุกี้มากินข้าวกับแม่ไว้ไหมมากินข้าวเป็นหมู่กันผักหนูค่ะผักหลายค่ะ ผักบักทั่วบักแตงอันนี้ก็ส้มผักหอมเลยนี่หอมส้มผักกิมจิหอมส้มแล้วเห็นมากมือว่านมือก่อน อันนี้น้ำแข็งหนูละอันหนูแซมเรียบร้อยของมักมาละเอาสุกี้สุกี้และดีทั้งพี่สุกี้เฮีย Come on this way. อะไรสุกี้ โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยเมื่อยคักเมื่อยแน่ เอา ของโปรดนางมักแร่ดิบนี่ เฮ็ดง่ายบ่หนูเฮ็ดง่ายบ่หนูเฮ็ดให้กินหาที่ธรรมดา หนูเนี่ยทุกอย่าง หนูขอนั่งสั้นเข่าเลยค่ะ เพราะว่าหนูปวดขา หนูรู้สึกว่าช่วงล่างหนูมันสิไปแล้วแหม มันสิไปจังไดวะติ ตื่นยามมื้อเช้ามา ตื่นยามมื้อเช้ามามันกลับ เป็น เหยียดบ่ค่อยออก ยังจะเฮียอยู่ไสแม่ แซ่บบ่สุกี้ หอมบัว อันนี้ข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้าอันมันเป็นข้าวเจ้ามะลิ รุ่นอีหยังดอกรุ่นดีดีดอกหนูละมัก มันบ่เหนื่อยนะ ใบมะกรูด มันกินมากหลาย มักกินมาบักแรกอยู่หลาย คือบ่ขึ้นไปหาพ่อ นี่ถือมือแม่ เอาลูกกินผัก พอแล้วไอ้เกตออก หูหมูแซ่บขนาดแล้วค่ะหูหมูมันเป็นกรอบๆมันมีกระดูกนะ นี่ว่าให้หนูนั่งว่ามีระยะได้หนูปวดหัวเข่า ปวดเข่าแห้ง ด้านหัวเข่าเสื่อมแต่หน่อยอยู่ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเจ็บ เหยียบบ่อยากออก หัวก็อายุ30จำได้อัน จะง่ายเจ็บ หมองเก่าหมองให้งานเก่า เป็นหัวใจวายว่าสั่ง เป็นหัวใจวายกระทันหัน แต่ว่าเป็นบ่หลายดอกเป็นเพิ่งเป็นน้อยๆบ่แม่นอันแบบบ่แม่นเฉียบพลันจังซี้นะ งาม เคยฆ่าข้อออก หนูบ่มีข้าวเหนียว ฝรั่งเป็นหัวใจวายหลายๆค่ะ หลายอีหลี หนูเป็นคนมักกินข้าวกินมือเด้ อันนี้ข้าวเจ้ามันติดมือหนู ก็ซ่างมันเถาะหนูกินผู้เดียว แม่นบ่ล่ะเอา เนี่ย มักมะระกรอบแห้งหนูเหรอมัก เวลาถ้าไปเลือกซื้อมะระ เขาเลือกหน่วยใสๆอะค่ะหน่วยใสๆใสๆมันเขาบอกขม ลองเก็บ อันนี้หนูก็เฮ็ดเอา นางงามจักรยานห่างเขาก็ไปหาพ่อล่ะพ่อขึ้นไปนอนล่ะคุณ พ่อไปพักผ่อนพ่อปวดหัว นางอ้วนอ้วน ทุกทีกินหลายแห้ง นี่เห็นอยู่ให้งานแล้วก็เถียงกันกับบุค่ะ ค่ะพี่บ้าพี่บ้าพี่บัว เถียงกันเรื่องการเมือง บ่ได้เถียงกันเรื่องหยัง เถียงกันเรื่องการเมือง เว้าเรื่องการเมืองอยู่ใดสิฆ่ากันตายยามนั้นเนาะ บ่ว่าจะอยู่บ้านเฮาอยู่ไสคือเก่า เป็นคือกันหมด เว้าบ่ได้ การเมืองมันเป็นเรื่องอ่อนแอ ข้าวมันเหนียว ข้าวเจ้าแต่มันเหนียว มื้อนี้หนูก็กินมาลุยซุยหึมนั่นล่ะ ก็ซ่างหนูเถาะเนาะ อย่าว่าหนูเถาะ หนูเมื่อยแฮง มื้อนี้หนูบ่มีแฮงสิย่างแล้วนะ ย่างก้าวขาออกอะ พอแล้ว โอ้ หลังก็ปวด ถ้าปานนั้นหนูก็ย้านพี่น้องลืมหนู หนูก็เลยมาเฮ็ดคลิป <laughs> 45 นาทีแล้ว หนูสิไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูสิกลับมากินต่อ หนูลาพี่น้องกัน หนูลาพี่น้องเลยค่ะ สาวอุดรลาแล้ว สาวอุดรสิมาเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน มันยาวหลาย มันสิโหลดบ่ได้ ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย